ได้ไหม ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลกับพ่อบ้านก็คือออกไปข้างนอกธุระจิตปาถะหลายอย่างมากๆเลย คือไป พ่อบ้านไปส่งน้องอดินตอนเช้าใช่ไหมแล้วก็บอกให้เบลทำกับข้าวไว้รอเบลก็ทำกับข้าวไว้รอ พอทำกับข้าวไว้รอเราก็ห่อข้าวออกมาข้างนอกแล้วเราก็ไปรับลูกแล้วก็ไปธุระกันต่อกินข้าวกันในรถ พอกินข้าวในรถเสร็จทุกคนดูเบลนึกมาหลายวันแล้วอากาศช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวนะ ที่นี่อากาศหนาวเย็นมาก แต่ว่า เราอยากกินไอศครีมเย็นๆนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันอยากมาก แล้วที่เนี่ยไอศครีมเขาก็จะมีไอศครีมที่แบบใส่เครื่องด้วยนะทุกคนใส่ถั่วใส่ขนมเหมือนใส่เยลลี่ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นน้ำแข็งใสที่แบบใส่เครื่องเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยก็จะมีแบบ ไอศครีมแต่ว่ามันก็จะเป็นใส่ธัญพืชเข้าไปใส่ขนมเข้าไปว่ามันดี เพราะว่าไอศครีมที่เนี่ยเขาจะแบบเนื้อแบบเหนียวเหนียวหน่อยแล้วก็ใส่เครื่อง มันเข้ากันมากทุกคน
ความอร่อยมันไม่เคยปราณีใครเลยจริงๆ ยิ่งกับเบลนะ มันไม่ยิ่งไม่ปราณีเบลเลย ทุกคนมันยิ่งแบบถาโถมเข้ามาความอร่อยนี่ กินยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ คนเราน่ะมันไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนทุกคน กินกินไปเถอะเนาะ <laughs> เราไม่รู้อนาคตไง กินไว้ก่อนเดี๋ยวดีขึ้นเองค่ะทำงานบ้านเลี้ยงลูก everything จริงกับเบลในบ้านก็คือของเราหมดเลย แล้วก็แบบโอ้ยมันก็เหนื่อยมันก็เซ็งเหมือนกันนะทุกคนวันๆก็อยู่ในมุมเดิมที่เดิมเนาะได้ไปเที่ยวไหนบ้างได้ออกข้างนอกบ้างมันก็ดีไป แต่ว่าพอกลับมาก็อยู่ที่เดิมโอ้บรรยากาศมันก็เหมือนเดิม
แล้วได้มาเติมความหวานแบบนี้ทุกคนเอ้ยมันแซ่บมาก อร่อยสุดๆไปเลยจ้า
ได้ไหม <laughs> เย็นนะลูก เย็นไหม เย็นไหมคะ ฮะ กินบ่อยๆก็ไม่ดีนะทุกคนไอศครีมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ลูกของเราไม่สบายเนาะเรากินไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ว่าเด็กๆสองคนก็คือภูมิต้านทานยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเราเรามันแบบอุ้ยยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลกบ่มีวันละลายจากความแข็งแรงของเราเนี่ยก็คือถึกและบึกบืนมาก <laughs> พูดถึงเรื่องไม่สบายนะทุกคนเมื่อวานเนี่ยพ่อบ้านนางก็เจ็บขาใช่ไหมที่ว่าเราไปปีนเขากันมา ของเบลก็เจ็บหน้าขาทั้งสองข้างเลยนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะเป็นแค่วันเดียวแล้วมันก็จะหายไปเบลก็เอายานี่แหละ ยาหม่องสีเขียวตาเฉลิมพลมั้งที่ว่าเบลซื้อมาจากเซเว่นที่เมืองไทยเบลก็มาทามันก็ดีขึ้นนะ แล้วคราวนี้พ่อบ้านนางก็เจ็บเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ออกอาการมาก พอกลับมาถึงบ้านเดินขากระเพกกระเพกกระเพกเลย พอกลับมาถึงบ้านเบลก็เลยเอาย สีเขียวหรือยาหม่องสีเขียวเนี่ยทาให้ ทาอยู่ประมาณ4รอบ4รอบก็บ่เซาจ้ะนางก็เดินกระเพกกระเพกโอ้ยแบบเป็นเหมือนอ่อนแอมากแล้วเราก็แบบอะไรวะทำไมแบบอ่อนแอขนาดแต่ว่าตัวเบลเองอะเบลก็เคยปีนเขาไปหาเห็ดไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ชินไปแล้วไงแต่สำหรับเขาเขาอาจจะไม่ค่อยชินเพราะว่าบ้านเขาเขาก็ไม่คงจะไม่เคยไปเดินอะไรแบบนั้นพ่อแม่เขาคงเลี้ยงมาแบบเป็นลูกคุณหนูเนาะสำหรับเราอุ้ยลูกคุณหนูบ่ได้จ้าเราเป็นลูกคนซ้ายใส่ไปหันมานี่ก็ใช่บ่ไปก็มันถือค้อนจ้า พ่อใหญ่สิเอาค้อนใส่หัว <laughs> เราก็ต้องไปทุกคนเราก็ต้องสู้และถึกและบึกบืนเหมือนสมคำฉายาเราจริงๆแต่สำหรับพ่อบ้านอุ้ยเจ็บขาเจ็บหน้าขามากเดินกระเพกกระเพกไม่ไหวทุกคนโอ้เบลก็เลยถามนางว่าไปหาหมอไหมถ้าเจ็บมากๆไปหาหมอหรือเปล่านางก็บอกไม่ไปอุ้ยขนาดเจ็บมากๆยังไม่ไปหาหมอนะทุกคนเดี๋ยวมันก็หายแต่ว่าถ้าเดินนี่กระเพกกระเพกเอ้าเมื่อก่อนตอนมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันใหม่ๆเนาะทุกคนเบลก็ยังไม่แบบว่ารู้ซึ้งว่าพ่อบ้านเป็นยังไงอะไรยังไงนะยังไม่เข้าใจเหมือนกันเราก็ไม่ได้แบบว่าชินขนาดนั้นแต่พอทุกวันเนี้ยเรื่องแบบว่าเวลาที่นางเจ็บหรือว่านางเจ็บป่วยได้ไข้แล้วเราบอกว่าให้ไปหาหมอคือนางก็จะตอบเราแบบไม่ไปยังยืนการไม่ไปอย่างเดียวแล้วก็เบลทุกวันเนี้ยเบลพูดครั้งเดียวก็คือจบนะถ้าไม่ไปก็คือโอเคไม่ไปก็คือไม่ไปแต่เมื่อก่อนเบลไม่เข้าใจเบลก็จะไปคะยั้นคะยอนางแบบเจ็บมันเจ็บมากก็ต้องไปไหมเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคือเราต้องไปแต่ทุกวันนี้เบลไม่พูดเยอะมันเจ็บคอทุกคนเจ็บคอมาก <laughs> เราพูดเยอะไปก็เจ็บคอพูดยังไงเขาก็ไม่ไปอยู่ดีเขาก็จะหาสรรหาคำโน้นคำนี้มาแบบแบบนั้นแบบนี้ฉันโอ้จ้าจ้าบ่ไปก็บ่ไปเท่านั้นละจบแค่นั้นเราไม่ต้องพูดความยาวสาวความยืดเมื่อย <laughs> เหมือนที่เวลาที่นางแบบเป็นลมล้มแบบเป็นโรคหัวใจของนางคือถ้ามันหนักจริงๆอ่ะจะได้ไปให้น้ำเกลือไปหาหมอไปตรวจอยู่แบบชักไปเลยอย่างเงี้ยก็ไปแบบนั้นอ่ะไปแต่ว่าพอเจ็บนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่วันที่แบบเจ็บขาใช่ไหมเบลก็เห็นนางเดินกระเพกเหมือนจะตายเลยแบบเดินกระเพกมากคือมันเดินกระเพกไปไหมเบลก็เลยแบบถ้าเจ็บมากๆไปหาหมอไหมเขาจะได้แบบจัดยาให้แล้วก็เอายามาทาที่แบบยากินอะไรก็ได้มันจะได้ไม่เจ็บมากไงเราก็ด้วยความเป็นห่วงเราก็ถามเนาะไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกยืนการพอบอกไม่ไปหาหมอก็เอายามาให้เรานวดให้ประมาณ 4-5 รอบโอ้ยนวดปานนั่นก็ ยาจะหมดกระปุกอยู่แล้วนวดขนาดนั้นมันไม่หายให้มันรู้ไปค่ะสุดท้ายก็คือเรานี่แหละจะได้เป็นหมอเองเป็นหมออะไรก่อนฉันเป็นหมอดูจ้าฉันไม่ได้เป็นหมอรักษาคน <laughs> ฉันเป็นหมอดูค่ะเพราะว่าฉันอ่านใจออกว่าใครต้องการอะไรฉันรู้หมดค่ะฉันเป็นหมอดูทำนายเสี่ยงโชคได้เบิร์ดจ้าพรุ่งนี้คุณจะรวยทุนรางวัลที่1ค่ะ มาอยู่ด้วยกันใหม่ๆก็ไม่เข้าใจหรอกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นแต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาเราก็เริ่มชินแล้วถามว่าเรื่องแบบเจ็บป่วยมาหรือว่าเจ็บตรงนู้นทีตรงนี้คือนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องแปลกทุกคนมันคือการที่อยากจะให้เราเอาใจแค่นั้นเลยบ่ได้มีอีหยังเลยค่ะคือการถามไถ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่สำหรับผัวเราเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคู่อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ของเบลนะเป็นของเบลจะเป็นแบบว่า เขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาก็อยากให้เราแบบออดอ้อนเอาใจอยากให้เราแบบเอาใจเขาแบบถามแบบคือชนิดแบบว่าอยากให้เราแบบจู้จี้จุกจิกเลยนะทุกคนแบบถามแบบจู้จี้จุกจิกแบบบังคับไฟบังคับแบบนี้คือชอบใจมากแบบมันเหมือนมันแบบเวลาที่เราแบบจู้จี้จุกจิกนางก็แบบชอบอยากให้เราจู้จี้จุกจิกวันไหนที่เขาป่วยแล้วเราไม่จู้จี้จุกจิกเขาเราแปลกเหมือนเราแบบไม่รักเขาแล้วเหรออย่างเงี้ยเป็นแบบนี้เลยเบลก็ตอนแรกเบลก็แบบเอ้าอะไรวะทำไมคนบ้าอะไรมันชอบให้เราจู้จี้จุกจิก <laughs> คือกินก็กินไหมแล้วก็แบบคือกินยาก็กินมันจะได้หายเร็วๆใครจะอยากเจ็บป่วยมัน
เบลเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการเจ็บป่วยเลยนะทุกคนเป็นไข้หรือเป็นอะไรถ้าเบลรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบเวียนหัวแล้วแบบมันหนักๆตัวเหมือนไม่สบายตัวเบลจะรีบหายากินเลยไปหายากินก่อนกินแบบดักไว้เลยมันจะได้ไม่ป่วยมันจะได้ไม่เป็นมากกว่าเดิมถ้าดักไว้หรือว่าหมดแรงหรือเป็นอะไรเงี้ยเบลก็จะนอนขอแบบไปนอนก่อนนะดูลูกให้หน่อยก็จะขอแค่นั้นแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะคือเราก็เคยอยู่คนเดียวอะแต่สำหรับเขาหรือว่าสามีหรือว่าผัวเราเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในครอบครัวที่แบบสมบูรณ์แล้วแบบเขาก็มีแม่มีพี่สาวอย่างเงี้ยคือก็เขาก็ใส่ใจกันตลอดเวลาเขาอาจจะชินเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แต่คนที่เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนเขาก็จะ ใส่ใจแล้วก็ถามไถ่ถามไถ่แบบว่าถามแบบจู้จี้แบบถามแบบเยอะมากคือมันคือการแสดงออกว่าเรานั้นใส่ใจเขาแสดงออกว่าเรานั้นแบบเป็นห่วงเป็นใยเขาแบบรักเขาคือถามจู้จี้นั่นแหละก็ถามแบบอย่างนั้นอย่างนี้กินไหมแบบนี้แบบนี้คือเราต้องถามแบบคะยั้นคะยอเขามันคือการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่งว่าเราใส่ใจนะถ้าใครได้สามีคนอิหร่านหรือกำลังคบกับคนแบบอิหร่านอยู่นะทุกคนคือถ้าเรามาอยู่ที่นี่หรือว่าเราเจอแฟนเนี่ยโอ้ยคือเวลาเขาเจ็บป่วยเนี่ยเราต้องถามเลยนะทุกคนแล้วแบบต้องเราความจู้จี้ของเราเนี่ยต้องทวีคูณขึ้นเลยนะต้องถามกินไหมแบบคือต้องเสิร์ฟตลอดเราต้องถามไถ่มันเป็นการแสดงความรักนะทุกคนใครอยากเอาชนะใจหนุ่มๆอิหร่านเวลาเขาป่วยนี่ประเคนเข้าไปถามเข้าไปแบบคะยั้นคะยอเข้าไปมันบ่ไปกับผูกขามันไว้แล้วก็ลากมันไปหาหมอจ้ะ <laughs> มันจะรักเรามากเลย
อันนี้คือเทคนิคนะทุกคน ใช้ได้หมดนะทุกคนกับแม่ผัวกับญาติพี่น้องใช้ได้หมดเลย มาอยู่ที่นี่คือเราต้องแบบใส่ใจถามไถ่เขาจะไม่พูดไม่ได้ ถ้าเราไม่พูดอ่ะ มันจะเป็นการเหมือนว่าเราไม่ใส่ใจไม่รัก คือใช้ได้หมดใช้ได้กับผัวกับแม่ ยิ่งกับแม่ผัวยิ่งดีจ้ะเทสเลยแบบอยากได้ที่หนึ่งในใจแม่ผัวนี่จัดเลยแบบเรื่องเนี้ยเรื่องถามไถ่จู้จี้เวลาที่เขาเจ็บป่วย ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เจ็บป่วยหรือไปข้างนอกไปถามนี่คือชอบแม่ผัวนี่จะชอบมากแม่ผัวที่นี่นะจะชอบให้เราถามแบบถามไถ่พูดคุยอะไรเงี้ยยิ่งชอบมากทุกคนขอแค่เราถามอย่างน้อยก็ดีใจเนาะคือมันก็เป็นการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่นี่นะ แต่ตัวเบลเองอ่ะเราก็อยู่เราอยู่เองมาตั้งแต่ไหนไง เราไม่ค่อยแบบว่ามีใครมาถามเรามากมายว่าเราเจ็บป่วยได้ไข้ไหมโอ้มันไม่ค่อยมีเลยเราก็รีบกินยาอย่างที่เบลบอก ก็เวลาที่รู้ตัวว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ก็คือจะรีบกินยา แล้วเราก็นอนพักผ่อนเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้น นี่คือเราก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เวลาที่เบลเจ็บป่วยนะพ่อบ้านถามไถ่ถามคือนางก็ถามไปหาหมอไหมคือถ้าไม่มากเบลก็จะไม่ค่อยไป แต่ถ้าแบบมันเป็นมากเหมือนที่ปวดท้องมากๆอันนั้นอยากไปหาหมออยากให้หายไม่อยากเจ็บป่วย ก็จะไป แต่ถ้าเราเจ็บป่วยนะ เรามาอยู่ที่นี่นะ เรามาอยู่ที่นี่เราเจอผู้ชายอิหร่านเขาจะใส่ใจเรามากเลยนะทุกคน มันคือเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้อะเวลาที่เราเจ็บป่วยใช่ไหม เราก็จะโดนแบบว่าโดนแบบถามจู้จี้เหมือนกัน จะเอานู่นไหมเอานี่ไหมไปหาหมอไหมถามเขาจะเดินคำถามเยอะมากๆ เป็นยังไงเขาจะเป็นห่วงเป็นใยเรามากๆเลย แต่ว่าพอเขาป่วยปุ๊บเราก็ต้องแสดงออกกลับเหมือนกันนะแรกๆเบลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่หลังๆคือมันก็ดีนั่นแหละว่าเราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะคือการถามจู้จี้เนี่ยชอบว่ะเราก็จัดให้เลยจ้าเวลาป่วยมาทายา 4-5 รอบมาทาจนมันออกฮ้อนขาไฟลุกบึ้มๆกับทามาจ้ะสิทาให้อยากทาแบบใดก็มาสิทาให้จ้ะ <laughs> เรื่องบริการเรายืนหนึ่งอยู่แล้วไม่มีใครเทียบทานจ้ะบริการเนี่ยบริการทุกระดับประทับใจต้องชาเบลเท่านั้นจ้ะแม่บ้านอิหร่านจ้ะยืนหนึ่งเรื่องบริการค่ะ <laughs> กิจกรรมอยู่ในบ้านของเบลก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคนคือเราก็อยู่ในบ้านเนาะถ้าได้ออกไปข้างนอกอันนั้นก็คงจะดีหน่อย แต่ถ้าอยู่ในบ้านแล้วก็จะอย่างเงี้ยวันนี้พ่อบ้านนึกอะไรไม่รู้นางบอกว่านางอยากเข้ามานอนในห้อง นางบอกว่านางนอนพื้นว่าอู้ยปวดหลังมากเลยจ้ะโลกนี้บ่มีเตียงมีแต่พื้นเนี่ยตายแท้ๆผัวฉันจะได้ไปหาผัวใหม่ทางไหนเนาะบัดนี้ <laughs> นางบอกว่านางปวดหลังนางนอนไม่ได้เลยหลายวันแล้วปวดมาก เอาไปนอนบ่ได้กะ มานอนเตียงเบลก็เลยมาปูเตียงให้ใหม่ วันแรกที่เรากลับมาจากเหนือก็คือบ้านมันเย็นมากไงทุกคนมันเย็นแบบเย็นชนิดว่านอนในห้องไม่ได้เลยมันจะเย็นมากๆกำแพงนี่แตะไม่ได้เลยเย็นมากพอเราเปิดฮีตเตอร์ใช่ไหมเวลาที่เบลออกจากบ้านเบลไปไกลๆไม่ได้กลับมาบ้านวันสองวันน่ะจะปิดฮีตเตอร์ไว้ทั้งแบบว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเบลก็ปิดไว้เลยเดี๋ยวมันช็อตเนาะเวลาที่ไฟดงไฟดับมันช็อตโอ้ยเครื่องทำน้ำอุ่นมันไม่หน่อยบาทเด้อทุกคนหมื่นกว่าบาทเลยเด้อเครื่องทำน้ำอุ่นมันก็จะทำความร้อนทั้งแบบในห้องอาบน้ำในห้องน้ำซิงค์ล้างจานมันก็จะทำความร้อนไปหมดเลยที่นี่ซิงค์ล้างจานไม่บ่มีน้ำเย็นนะจ๊ะน้ำอุ่นก็มีน้ำเย็นก็มีเบลก็จะปิดไว้ปิดฮีตเตอร์ไว้วันสองวันถ้าเรากลับมาบ้านมันก็จะเย็นแต่ว่าพอเราเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบ้านมันก็จะอุ่นอัตโนมัติมันก็จะร้อนไปเรื่อยๆเราก็จะทำความร้อนไปเรื่อยๆปูเตียงให้พ่อบ้านกับน้องอดินเสร็จเบลก็มาปูของตัวเองเบลก็เลยบอกพ่อบ้านดูนอนลองดูไหมว่าที่นอนเบลมันนุ่มแค่ไหนคือเรานอนพื้นได้นะทุกคนจะแข็งจะนุ่มเบลก็นอนได้เบลไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้านอนพื้นมันสะดวกสบายกับเบลกว่าเพราะเบลไม่ต้องมากังวลว่าลูกจะตกเตียงลูกจะโอ๊ยพะวงอยู่นั่นไม่ได้นอนสักทีเรานอนพื้นดีกว่าเนาะเดี๋ยวลูกโตมาค่อยว่ากันทุกคนค่อยว่ากันลูกอยากจะนอนเตียงอย่างไรก็ว่ากันหลายปีแล้วเนาะทุกคนไม่ได้นอนกับพ่อบ้านนะคือแยกกันนอนก็ตั้งแต่น้องอนาเล็กๆเนาะก็นอนก็แยกกันนอนก็2 ปีแล้วนะคือไม่ได้นอนกับผัวพอไปนอนด้วยกันจริงๆไม่ค่อยชินไม่ค่อยชินเลยทุกคนแล้วขยับตัวนิดเดียวพ่อบ้านก็ตื่นเราก็เลยไม่ค่อยนอนกับพ่อบ้านเท่าไหร่แต่ว่าพอนอนใกล้กันมากๆนอนใกล้ๆกันก็ไม่ดีทุกคนเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย <laughs> มิเอาค่ะนอนไผนอนมันละดีแล้วเธอก็ไปนอนตรงนู้นฉันก็จะนอนตรงนี้แต่ถามว่ารักกันไหมรักมากรักเขา <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ